สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวโมเดลวงดนตรี Iron Maiden นะครับ วงดนตรีจากเกาะอังกฤษนะ นี่ครับ กล่องรูปร่างสวยงาม The Trooper นี่ด้านหลังครับ นี่กราฟิกสวยๆเลย นี่ครับ ชื่อวง Iron Maiden ด้านขวามือคือรูปสมาชิกของวง Iron Maiden นะครับ วง Heavy Metal อังกฤษนะครับ ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นี่ครับผมได้มาจากร้าน Neverland Mega Plaza นะครับ โอ้ มีหลายยี่ห้อเลยครับ โมเดลนะครับ นี่ครับที่อยู่ของร้านนะครับ ที่ตึก Mega Plaza ครับ นี่มีหลายยี่ห้อ มีให้เลือกสรรหลายยี่ห้อครับ นี่คือรูปของตัวนี้นะครับ นี่อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับ ผมและตื่นเต้นจริงๆ นี่ครับ อืม น่าจะสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ข้างๆนะ Iron Maiden นะครับ The Trooper นะครับ นี่ด้านล่างของกล่องนะครับ นี่ครับ Made in China ครับ ค่าย NECA ครับ นี่นะครับ กล่องค่อนข้างสวยนะครับ สวยงามเลย ใครจะเก็บทั้งกล่องก็ถือว่าดีครับ แต่ผมวันนี้จะมาแกะกันนะครับ อ่า จากดูข้างในว่าจะเป็นยังไง ค่อยๆแกะนะ อืม นี่ครับ ค่อยๆเปิดออกมาหรือต้องค่อยๆดึงพลาสติกค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ล็อกตัวโมเดลได้ดีครับ นี่ครับ เอากล่องไว้ก่อน นี่ต่อไปเราจะดูนี่ครับ มีพื้นหลังเป็นกราฟิกให้ด้วยนะ ใครจะเก็บทั้งกล่องก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ นี่ คุ้ม คุ้มค่าจริงๆครับ นี่ครับ อ่า นี่ เอา เอาฉากหลังออกก่อนนะ นี่ฉากหลัง เหมือน อืม ออกรบอะครับ มียมทูตด้วยนะครับ อันนี้เด็กเก็บไว้ก่อน อ่า เรามาดูตัวโมเดลกันนะครับ อือฮึ อ่ะ โอเค นี่ครับ ตัวโมเดลนะครับ อยู่ในกล่องพลาสติกนะครับ นี่ ซึ่งล็อกอันนี้ครับ ดาบ นี่มีรอยคราบเลือดด้วย ถือว่าทำมาดีนะ นี่ครับ อืม ความยาวก็ ก็ ก็ยาว เนี่ยครับ ดูฝ่ามือนะครับ เอาไปเทียบฝ่ามือ นี่ โอเค เดี๋ยวเราเอาวางไว้ก่อนนะ ต่อไปเราจะมาดูตัวหุ่นกัน เดี๋ยวพยายามดึงก่อน อึ๊บ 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 อืม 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 โอเคครับ มัน เขาถูกล็อกมานะครับ นี่ถูกล็อกมา ล็อกบริเวณตรงลำคอนะ โอเค เรามาดูนี่ตรงลำคอแล้วเราก็เจอตรง ตรงช่วงขานะ ถูกล็อกตรงแข้งไว้นะ เราต้องเอาออกก่อนเนาะ ถึงจะถอดนี่นี่ธงธงทีเด็ดครับ สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดขาก่อนนะ ค่อยๆตัดนะ เดี๋ยวโดนเนื้อผ้า นี่ครับ ตัดขาออกก่อน ที่ล็อกขานะ โอเค ต่อไปเราจะตัดบริเวณคอนะครับ ที่ล็อกตรงคอออก นี่ล็อกแค่สองจุดนะครับ นี่ครับ ตัดออกแล้ว ต่อไปเราก็อื้อพยายามดึงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหลุดนะครับ ค่อยๆงัดออกมาครับ นี่ อืมสวยจริงๆครับสำหรับคนที่ชอบวงดนตรีนะ วงดนตรีแล้วแบบมีโมเดลให้เราเก็บสะสมไว้เป็นที่ระลึกนะ ชอบจริงเลยครับ นี่นี่ธงนะนี่นี่ธงธงประเทศ อ่าธงธงชาติอังกฤษนะอืมเหมือนอยู่ในสนามรบอะครับ อ่านี่ สวยจริงๆอือฮึ อ่ะวางไว้ นี่อ่าแล้วเราจะธงเอาธงออกไงเอ่ย อึบอึบอืม อ่านี่อ่าโอเคดึงออกมาได้ครับเขาเสียบไว้นะกับพลาสติกโอเคเอาพลาสติกวางไว้ก่อน นี่จะมีแค่สามส่วนนะมีธงนี่ ธงนะธงเหมือนออกรบมาครับผ่านสงครามนี่ ตรงด้ามธงนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่นะครับด้ามธงนี่คือ เป็นโมเดลเขาหักมาอยู่แล้วนะ ไม่ได้หักจากกล่องหรืออะไรนะครับนี่ครับ ลักษณะธงโอเคมีธงมีหุ่นแล้วก็มีดาบนะ นี่ สวยครับสามชิ้นก็ถือว่าโอเคละ กำลังดีนี่แขนแขนขวา นี่หัวตรงกะโหลกเปิดได้ไหมตรงปากอะช่องปากนี่ครับ เวนกะโหลกเปิดไม่ได้นะ ตรงเนี่ยเป็นรอยเห็นไหมรอยผ่าตรงกะโหลกเปิดไม่ได้นะครับ ครับนี่แต่ขยับคอได้นี่ปกติอ่ายกหน้ายกลงโอเค นี่เสื้อด้านหลัง นี่สะพายอืมนี่ครับ นี่นะ นี่ อ่ะมาดูแขนซ้ายกันขยับอึ๊บอืม ข้อมือได้ได้ปกติครับข้อมือก็ขยับได้ครับนี่แขนนี่ขยับข้อมือได้ด้วย นะครับเรามาดูขานี่ นี่ขาอยากให้ดู นี่ครับขยับได้ออกกลางขาออก ส่วนกางเกงนะ อ่ะเราแกะออกอ่านี่ติดตุ๊กแกนะแปะไว้ เป็นกางเกงนะเป็นกางเกงทหารเนาะ อืมนี่ครับ นี่นะ ต่อไปเราก็จะมาดู นี่ดูดิว่าจะถือดาบมันโอ้ สุดยอดครับสวยๆนี่ไฮไลท์ธงผมชอบมากเลยนี่ธง ถือแล้วแบบ อืมเหมือนออกรบมาครับ รบเพื่อชาติอะไรเงี้ยผมอย่างชอบเลย นี่เรามาดูใต้ใต้รองเท้ากันนะว่าเขียนอะไรไว้มั่งนะครับ นี่ครับ NECA ครับสองพันสิบสี่นะ Made in China นะครับ นี่อีกข้างล่ะอีกข้างก็เป็นรหัสนะสองพันสิบสี่นะ Iron Maiden นะครับ นี่ หน้าตา สวยจริง ผมชอบมาก นี่ต่อไปอ่านี่คือการถือธงนะผมตัดมาเลยละกันว่านี่ถือธง เฮ้ยสวยจริงๆนะครับเหมือน เหมือนอยู่ในสงครามมาออกรบนะ ถือว่าวงดนตรีวงนี้ทำมาได้ดีเลยครับ จุดขายเขาเนาะ เป็นเนี่ยตัวละครทหารเนี่ยสวย ผมจะไม่ไม่ไม่ติดดาบนะ ลองแบบเพียวๆผมก็ว่าสวยแหละ อืม ชอบมากครับ ถือว่าคุ้มครับ